สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หวยหลวงพ่องวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ให้เลขชุดสามตัวบน หกเจ็ดห้า หกเจ็ดหก หกเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดหก แปดเจ็ดศูนย์ ชุดสองตัวบน เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เลขชุดกัน เจ็ดเจ็ด เลขชุดสองตัวล่าง สามสอง สามห้า แปดสอง แปดห้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้า เลขเด่นล่างเขยเหนืองวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น สิบ หน่วยล่าง ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ให้เลขชุดสองตัว สามแปด สี่ศูนย์ สามศูนย์ สามเก้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ